สวัสดีครับพบกับผมช่อง Topstory นะครับกับ part ที่สองของ Big Time นะครับก็วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ของ อาชีพแล้วก็อาวุธในการเล่นเกมนะครับของตัว Big Time นะครับก็มาถึงเราก็ไปดูกันเลยครับว่ามันมีอาชีพอะไรบ้าง ตอนแรกนะครับช่วงแรกที่เกมที่เปิดมาจริงๆแค่มีแค่ Warrior นะครับก็เป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวผมแปลภาษาอังกฤษก่อนนะครับก็ คือ เพิ่งตอนเนี้ยที่ผมเปิดตอนเนี้ยมันประมาณเดือนตุลาใช่ไหมครับก็คือตอนนี้อัปเดตมาแล้วประมาณสามคลาสครับก็คือ มี Warrior มี Necromancer แล้วก็ Shadow Blade นะครับ ส่วนตัวเนี้ยเขากำลังกำลังสร้างอยู่ครับเป็น Quantum Physics อะไรนะครับ Quantum นะครับโอเคครับก็เราก็มาดูจุดเด่นของแต่ละแต่ละตัวเลยครับเดี๋ยวผมแปลภาษาไทยก่อนโอเค ครับก็นักรบแห่งกาลเวลาก็ Warrior ครับก็ง่ายๆเลย คือ standard ของเกมก็คือเหมือนแบบใช้ดาบใช้อะไรพวกเนี้ยแต่ผมมองแล้วว่าเกมเนี้ย คือเขาตั้งใจคือแบบว่า สามารถแบบเปลี่ยนอาวุธได้เงี้ยถ้านึกอารมณ์ไม่ออกก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็คือเหมือนแบบ Monster Hunter ครับคือแบบว่าเรามีตัวละครตัวหนึ่ง ใช้ได้ทั้งคาตานะใช้ดาบใหญ่ดาบเล็กมีดสั้นอะไรเงี้ย ดาบคู่อะไรเงี้ยใช่ไหมก็คือสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆคือเขาออกแบบออกมาว่า คนตัวคนเล่นอาชีพหนึ่งก็สามารถเล่นได้หลายสไตล์ไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นขวานเล่นดาบอะไรอย่างเดียวครับก็เรามาดูอาชีพแรกก่อนครับก็ Warrior เนี่ยครับก็คือตีแรงอะไรพวกนี้แหละก็ประมาณนี้ Necromancer ก็คือแบบ พวกแม่นยำนะครับมีก็เป็นเวทมนต์นะครับที่ดูแล้วก็ไม่น่าผิด โอเคครับแล้วก็เป็นพวก Shadow Blade ก็เป็นพวกแบบ Assassin ครับก็น่าจะใช่ครับแล้วก็ตีเร็ว combo เร็ว ส่วนนี้ก็น่าจะเป็น support นะครับเนี่ยดูแล้วก็ไม่น่าไม่น่าไม่ใช่ไม่น่าเป็นอย่างอื่นก็ครบสี่อาชีพนะครับ ก็ตัวเกมเขาก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วก็มาดูอาวุธนะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยมันก็ต้องมีข้อดีข้อเด่นของแต่ละของแต่ละอาวุธอยู่แล้วเนี่ยครับเราก็มาดูเราสามารถเข้ามาดูได้ว่า เนี่ย มันเป็นขวานขวานใหญ่นะ ก็คือมันไม่ได้ใหญ่มากแบบไม่ใช่ดาบใหญ่ยักษ์อย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าเออ damage ประมาณไหน speed ประมาณไหนความกว้างมีอาการบล็อกมี combo เงี้ยนะมันก็คล้ายๆกันนะเรา combo ยิ่ง combo ได้เยอะก็ damage แรงขึ้นอะไรประมาณเนี้ย มันก็ต้องมีการหลบหลีกอะไรเงี้ยคล้ายๆแบบเกมของ แบบอะไรนะผมก็จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมโอทีอ่ะต่อไปก็เป็นแบบมีดคู่เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคือน้ำหนักอาวุธมันเบาใช่ไหมก็คือต้องตีเร็วอะไรเงี้ยมี combo สูง speed สูง damage ก็ต้องเบาลงมาเงี้ยระยะก็เป็นประชิดตัวเนี่ยดูก็ได้ ใกล้ๆเห็นไหมครับ ก็ถ้าเป็นอาวุธคู่ส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถบล็อกได้ครับเห็นไหมครับก็จะเป็นวงแคบนะครับก็คือไม่สามารถ กันได้เท่าไหร่อ่ะต่อไปก็เป็นดาบใหญ่อ่ะดาบใหญ่นี่ damage แรงมากครับน่าจะเป็นสามารถโจมตีได้วงกว้างเพราะมันใหญ่แล้วก็ เป็นบล็อกสามารถบล็อกได้แต่เรื่อง speed และ combo ต้องช้าคือเราก็ต้องแบบว่าเล่นเก่งอาจจะเป็นแบบว่ารู้เทคนิคว่าเราต้องหลบไปทางนี้ แล้วก็ combo ตีสองสามทีแล้วก็มันก็ตายอะไรประมาณเนี้ย คือเราก็ต้องรู้จังหวะอะไรเนี่ยครับ ถ้าเล่นเกมแนวนี้ก็ต้องถ้าถ้าที่ผมดูนะว่าของมันจะได้ไม่แตกต่างกันมาก แต่ว่าอยู่ที่จังหวะในการเล่นมากกว่า จะเป็นเชิงแบบแนว Monster Hunter แต่ว่าที่มองดูนะก็คล้ายๆประมาณนั้น ส่วนส่วนอาวุธอะไรเนี่ยก็จะเป็นพวกพวก skin มากกว่า ที่ผมมองดูนะ ก็เป็นต่อไปก็เป็นดาบโล่อะก็เป็นเหมือนสายแท้ง สายแท้งก็เล่นอะไรก็เน้นบล็อกก็เป็นตัวแท้งในทีมของเพื่อน คือเราที่อาวุธที่มันมีหลายแบบเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเราเราจัดตี้อย่างเงี้ยจัดปาร์ตี้แบบลง ลงดันลงช่วยกันเก็บสู้กับบอสอะไรประมาณเนี้ย ก็คือว่า ยิ่งมีตัวมีมีตัว tank มี combo มีตัวช่วยเงี้ยมีจุด support อะไรเงี้ยสามารถดึงเกมได้เงี้ยเราสามารถแบบฟาร์มของหรือไปสู้กับบอสโหดๆได้เงี้ย คือเขาอยากให้เราเล่นแบบเน้นฝีมือ ไม่ใช่แบบว่าเน้นแบบ pay to win แบบจ่ายเงินเพื่อเพื่อเก่งอย่างเดียวอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นว่า คนจะมีงบน้อยก็สามารถเล่นได้ คนมีงบเยอะก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นเก่ง หรือแบบสามารถจ้างคนอื่นเล่นได้อะไรประมาณเนี้ย ต่อไปก็เป็นพวกเนี่ยจอมเวทโอเคครับก็เป็นสายควอนตัมของของเวทอยู่แล้ว คือแบบว่าก็ใช้ไม้เท้าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นโจมตีระยะไกลอยู่แล้ว damage ไม่แรงมาก เพราะว่าเราโจมตีระยะไกลครับก็ถ้าจะบล็อกก็อาจจะเป็นมีโจมตีเนี่ยระยะไกลมากเห็นไหมครับ แล้วก็ การบล็อกอาจจะบล็อกได้บ้างแต่ก็ไม่ได้ดีกว่าอันอื่นเท่าไหร่ เอาส่วนตัวอีกอันนึงก็จะเป็นแบบเหมือนค้อนนะครับ hammer นะครับ ก็เนี่ยก็เป็นกลางๆครับเป็นอาวุธที่แบบน่าจะใช้คล่องตัวหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่แรงมาก ก็แรงขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่ไม่กว้างมาก ไม่บล็อกมันเป็นแบบเหมือนสมดุลนะอันเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยกับขวานเท่าไหร่เนี่ยมันจะคล้ายๆกัน ขวานน่าจะใหญ่กว่ามันก็เลยแบบ speed ก็พอกันนะเนี่ย มันต้องดูด้วยว่าอันนี้มันหนักกว่า <laughs> มันจะช้ากว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็เขาอาจจะคิดเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็เครื่องย้อนเวลานี่ก็น่าจะเป็นแบบว่าเปิด warp แล้วก็เข้าไปเป็นปาร์ตี้รวมกันนะที่ผมมองมองดูแล้วก็คือแบบว่า เออเราก็ตั้งตีเจ็ดแปดคนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือมันระบบยังไม่บอกไม่บอกถึงขนาดนั้น แต่ผมแค่แค่เดาว่าเออมีประมาณนี้ แล้วก็ สามารถ จอยปาร์ตี้ร่วมกัน หรืออาจจะหาทีมข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ไปช่วยกันอะไรประมาณนี้ครับครับแล้วต่อไปก็ อันนี้ผมก็เนี่ยครับเป็นตัว economy ของ เกมครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นอาวุธของเกมระบบของเกมเนี่ยคือว่า คือเขาบอกว่ามันจะเป็นอยากจะให้แบบว่าคนน่ะสามารถ ปรับอาวุธออกมาใช้ได้คือแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ให้อาวุธเนี่ยไม่สามารถไม่ใช่ว่า ดี พี เอส อย่างเดียวคือแบบตีตีแรงตีเร็วตีแรงตีเร็วแต่อยากอยากทำให้อาวุธออกมาชิ้นหนึ่งนั้นน่ะมันมีเอกลักษณ์สำหรับพิเศษนะครับเนี่ยที่ผมอ่านมาคือว่า เนี่ยคือไม่อยากให้แบบมีแค่แบบว่า ดี พี เอส อย่างเดียวนะครับ คืออยากให้แบบมีทั้งวิธีการใช้ การใช้ที่ถูกต้อง combo ที่ถูกต้องอะไรประมาณเนี้ยคือที่เขาอยากเสนอออกมาว่า ให้ตัวเกมมันออกมามันประมาณเนี้ยครับ เท่าที่ผมดูนะคืออยากให้แบบผู้เล่นเล่นได้หลากหลายไม่อยากไม่ให้อยากให้เบื่อเร็วอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยที่ผมมองดูนะตัวเกมก็เป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็มาอ่านรายละเอียดว่าของอาวุธคู่ดาบใหญ่อะไรเงี้ยมันจะเป็น เข้ามาอ่านได้ครับว่ามันเป็นยังไงเนี่ยครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยครับ class class ที่ล่าสุดเมื่อเมื่อไม่นานเนี่ยสิงหาตอนสิงหาก็เพิ่งเปิดปลดล็อกของ The เนี่ยครับ Necromancer หรือตัวจอมเวทแหละผมเรียกง่ายๆเลยเอาที่เข้าใจนะครับก็คือนั่นแหละเขาเพิ่งค่อยๆปลดล็อกครับตอนแรกก็เป็นแค่ Warrior แต่ว่า Warrior มันไม่มีโชว์นะครับก็เป็นเป็นข่าวก็คืออัปเดตมาตัวนี้ก่อน แล้วที่ล่าสุดเนี่ยครับก็ไม่นานมานี้ก็เป็น Assassin นะครับเนี่ยก็คือแบบ Shadow Blade นะครับก็เป็นใช้ดาบใช้มีดคู่น่าจะเป็นพวกแบบสายนักลอบฆ่าก็ตีเร็วตีแรงอะไรประมาณนี้ก็น่าใช้ดาบใช้ขวานคู่ใช้อาวุธคู่ตีเร็วๆอะไรประมาณนี้ครับก็ที่ผมอธิบายก็น่าจะเป็นประมาณนี้มันมันมันยังไม่มีอะไรออกมามากนะก็คืออธิบายเป็นคร่าวๆไปก่อนอ่าส่วนศัตรูนะครับที่ผมที่เราเห็นใน footage ตั้งแต่ของของ part หนึ่งนะครับก็คือแบบว่าถ้าใครไม่ได้ดู part หนึ่งเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูนะครับก็อันนี้นะครับก็คือแบบว่ามันจะมีตัวละครแล้วก็เป็นตัว monster นะครับก็เป็นตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเงี้ยเนี่ยเราก็มาดูครับคือก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นแบบมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่เข้ามาแล้วก็เราต้องต่อสู้เหมือนเข้าเหมือนเหมือนว่าหลายเผ่าพันธุ์เนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกเดียวกับเราแล้วเราต้องคอยจัดการแล้วก็แก้ไขปัญหาของพวกเขาเรียกอะไร time paradox อะไรเงี้ยเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับคือทำให้ไอ้ไอ้เวลานั้นนะกลับมาปกติอะไรเงี้ยครับเนี่ยที่ผมอ่านมาคือช่วยให้แบบน่าจะเป็นอีเวนต์ของของเกมแบบว่าเราก็เล่นไปปกติแล้วก็เจอ monster แปลกประหลาดอะไรเงี้ยเราก็ฆ่าอะไรเงี้ยเป็นเป็น concept ของเกมเขาประมาณนี้นะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นพวกแบบ map ต่างๆแล้วก็ dungeon ต่างๆที่เขาแบบเปิดให้ดูแล้วนะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งอัปเดตไม่นานเนี่ยครับเนี่ยครับห้องนิรภัยก็น่าจะเป็นแบบพวกแบบจุดศูนย์รวมแบบน่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็น market อะไรเงี้ยผมว่าถ้าถ้าไม่ไม่เข้าใจผิดคือแบบคนมารวมกันมามาจอยกันมา trade ของกันอะไรประมาณเนี้ยก็น่าจะสร้างประมาณนี้นะครับที่ทำออกมาโอเคครับแล้วก็เนี่ยตรงนี้จะเป็นแบบตัวเกี่ยวกับศัตรูนะครับอันนี้เป็นข่าวล่าสุดของของเมื่อวานสองวันนี้ที่ผ่านมาครับก็ส่วนตัวนี้ครับที่ผมมองว่าเป็นศัตรูเนี่ยคือที่เขาทำออกมาเนี่ยเนี่ยเป็นโปรชัวอะไรเนี้ยคือมันมีหลายอย่างมีน่าจะเป็นแบบพวกอะไรอะเกี่ยวกับตัวของเทคโนโลยีเนี่ยของหุ่นเนี่ยครับที่เขาเอาทำออกมาเนี่ยคือแบบมันเป็นเขาเรียกว่าตอนเนี้ยมันเกมมันยังออกมาไม่ครบไงผมก็เลยพูดอะไรออกออกมามากไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้มันจะเป็นเอ่อในในของไอ้นี่นะครับโอเคครับเรามาดูสเกลของตัวตัวเกมก่อนครับก็ที่ผมอธิบายก็คือว่าเกมมันนะครับเนี่ย player เราอะไซส์ประมาณเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นมีมีหลายไซส์เห็นมา monster แบบตัวมินิแล้วก็ซูปกติน่าจะแบบพวกเล่นง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใหญ่แบบตัวเท่าเราแล้วก็เป็นหลายเผ่าพันธุ์เห็นไหมครับเนี่ยก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยตัวที่ออกมาเนี่ยคือว่า การที่เราเล่นคนเดียวมันก็อาจจะเล่นได้ แต่ว่าเราก็แบบ จัดทีมให้เป็นแบบสามารถ combo ช่วยกันได้อะไรประมาณเนี้ย คือเนี่ยมันต้องเป็นเหมือนแบบคล้ายๆ Monster Hunter อะที่ผมที่ผมมองดูนะ คือเกมมันยังไม่ออกบอกอะไร แต่คือที่มองดูอะสภาพน่าจะเป็นแบบเนี้ย คือเราก็ต้องจัดทีมออกไปออกล่า monster อย่างเงี้ย ตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปด้วยกันไปช่วยกันเนี่ย support กันมีตัวใช้ดาบใช้ขวานใช้อะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกให้ดีสำหรับสู้กับตัวนี้ตัวนี้อาจจะชนะอาวุธตัวนี้ สู้กับตัวนี้ใช้ขวานตัวนี้ชุดสู้ตัวนี้ใช้ดาบใหญ่อะไรเงี้ย เออเราก็ต้องดูว่าตัวไหนเหมาะเงี้ยแบบตัวเล็กๆเนี่ยที่ผมเดาก็ใช้มีดสั้นอะไรเงี้ยก็สู้ได้แล้วประมาณเนี้ยโอเคครับ อันนี้ก็จะที่ผมเมาเอ้ยที่ผมเดาก็จะเป็นแบบน่าจะเป็นตัวอัปเกรดของอาวุธมากกว่าคือว่าแรกๆก็อาจจะเป็นตัวนี้ เราก็ค่อยๆอัปเกรดมานะครับเนี่ยเป็นตัวดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็ skin ก็น่าจะค่อยอัปเกรดทีหลังนะครับประมาณเนี้ย ก็ที่ผมพูดไปก็ประมาณนี้คือข่าวล่าสุด แล้วก็ที่ล่าสุดของของตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ จะเป็นตัวนี้นะครับที่มาใหม่ ก็คืออาชีพของ support นะครับ เท่าที่ดูน่าจะเป็นใช้พวกไม้เท้าหรือไม่ก็ปืนอะไรด้วยที่ดูแล้ว นี่นะครับนี่ข่าวล่าสุดเลยที่เพิ่งมาเนี่ยครับว่า ของเนี่ยเมื่อวานนี้เองครับเนี่ย ผมก็เพิ่งมาดูอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้อะไรมากอะไรครับเนี่ยก็มีข่าวของ Big Time ก็ดูในทั้ง Facebook หรือของ ไอ้ Twitter ไอ จี Instagram ได้นะครับ มาดูข่าวคือเกมยังไม่เปิดเลยครับ แต่ว่าคนก็แห่ซื้อกันมากแล้วครับ ก็ยังไงก็ลองศึกษาดูครับ นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับ ท่านที่ต้องการเล่นเกมนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ ก็คือเป็นการแนะนำเกี่ยวกับเกมเท่านั้นครับ ก็ถ้าหากผมพูดผิดประประการใดหรือว่าติดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ คือเราก็อยาก เสนอ สิ่งดีๆให้เพื่อนได้ลองดูนะครับ ก็เป็นเกมแนวใหม่ คือตอนนี้ที่มันดังๆก็คือ Axie ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็ ลองหาเกมต้นน้ำครับ ก็อยากให้ลองดู คือตอนนี้ตอนนี้ตัวเกมก็ยังไม่เปิดนะครับ ก็ยังให้ลองดูสักน่าจะเปิดปีหน้าครับ ยังไงก็ลองลองดูได้ครับ เข้าไปนะครับ bigtime dot gg ก็ยังไงก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เออครับ สวัสดีครับ